ผมคิดว่าสังคมไทยตอนนี้เป็นสังคมที่ เลียนแบบ พอเห็นใครทำได้ดีแล้วก็อยากจะทำบ้างอยากจะได้ดีบ้างไม่ว่า หนทางนั้นอาจ จะผิดก็ตามนะฮะในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับก็ต้องทำงานอยู่ในกรอบอำนาจที่กฎหมายให้อำนาจ ถ้าทำเกินกว่านั้นเนี่ยแล้วไปมีผลกระทบต่อคนอื่นเนี่ย ก็ต้องรับผิดนะครับ ในทางกฎหมายตอนนี้ ในการเอาผิดกับคนคอร์รัปชันเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีบทบัญญัติที่บัญญัติไว้อยู่แล้วแต่ผมอยากเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง การลงโทษเชิงสังคมถ้าอย่างในสมัยก่อน อย่างในหมู่บ้านถ้าเกิดคนทำผิดเนี่ย แล้วคนในหมู่บ้านไม่เอาก็เนรเทศออกไปเลยนะฮะ ออกมาจากสังคมแบบเก่า แล้วเรามาร่วมมือกันครับ